อ่านไม่ทัน
โอ้ยความจริงเรื่องนี้ก็ชอบอ่ะ Ask the Stand for You
เรื่องไหน เอาแล้วเอาแล้วเอาแค่สามเอาแค่สาม
ไม่เอาเลยอ่ะอันนี้ก็ชอบนะ
เอาแค่สามครับ
นี่เรื่องถูกกับเพื่อนไม่เอาเอาหน้ากากแก้วก็ได้
นี่หน้ากากแก้ว แต่ผมอ่านอยู่ตอนนี้เป็นผักกาดแก้ว จริงๆชอบดูผักกาด
ทำอาหารเหรอคะอะไร
ใช่ครับผักกาดแก้ว ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างจะบ้าได้ยังไง
ดู
ทำอะไรครับหนูนา
อวดของค่ะ
อันนี้คือทำอะไรครับหนูนา
อันนี้
มีอะไรบ้าง
ป้ายเชียร์ค่ะ
ไปเชียร์อะไร อ๋อ หมายถึงตอนเรียนไปเชียร์กีฬาเหรอหรือ
ป้ายเชียร์เกา ใช่ค่ะไม่ใช่อันนี้ป้ายเชียร์เกาหลี
ทำไมต้องเชียร์เกาหลี อ๋อ หมายถึงว่าในหนังเราไปเที่ยวเกาหลีมากลัวมันโฮถ้าเกิดว่าใครได้ดูเนี่ย
ชอบ
เป็นฉากเป็น prop ที่ใช้ประกอบในหนัง
ไม่ใช่ค่ะหนูเนี่ยแหละเป็นเกาหลีตัวแม่
หมายถึงยังไงครับเกาหลีตัวแม่ คือชอบเกาหลีจริงๆเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ นอกจากเล่นหนังเกาหลีแล้วนะครับ ไปประเทศเกาหลีมาแล้ว ยังเป็นคนชอบสไตล์เกาหลี ชอบหนุ่มสไตล์เคป๊อปอีกด้วย วงโปรดของ น้องหนูนาคือวงอะไรครับ
ทงบังชินกิ
โทงบังกิไม่ใช่ดงบังชิกิใช่ไหม
อันเดียวกัน
มันแปลว่าอะไรครับดงบังชิกิมีความหมาย
เทพเจ้าแห่งโลกตะวันออก
ว้าแสดงว่าเป็นแฟนตัวจริงนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ร้องได้ทุกเพลงหรือเปล่า
เกือบทุกเพลงเลยค่ะ
แล้วเคยเจอเขาตัวจริงหรือเปล่าเวลาเขามาเมืองไทย
เคยเจอไกลๆไปที่เกาหลีไม่มีเวลาเราไม่ไปเขาไม่ให้ไป
เอาทำไมไม่เข้าไปเลยอ่ะ แต่เชื่อว่าตอนนี้สบายแล้วแหละ เพราะว่าไปถึงฉันหนูนา ฉันเคยไปเกาหลี ฉันแสดงกวนมินโฮ
แล้วเขาก็ไม่รู้จักเราอยู่ดีว่าเราคือใครใช่ค่ะ
ไม่รู้จักใช่ไหมดูกลางไปนิดนึงอย่างนั้นไม่ดีไม่น่ารักนะฮะ แต่เดี๋ยวเวลาเขามาผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็เชิญหนูนาไอ้มือตั้งอ่ะผมมือตั้งอ่ะคุยมาสายอ่ะชิมาใจกับหมอเจีย ยังไม่ทันนั้นครับหนูนาเนี่ยยังสามารถพูดภาษาเกาหลีด้วย วันนี้ครับหนูนาจะมาสอนผมพูดภาษาเกาหลี สอนพี่พูดภาษาเกาหลีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามมา
ภาษาเกาหลีเลยค่ะ
ภาษาเกาหลี อ้าวแล้วที่ผมพูดไปเมื่อกี้ภาษาเกาหลีมันต้องแบบชิหมอพี่ย
เอาก็พี่บอกพี่สอนพี่พูดภาษาเกาหลีหนูก็พูดภาษาเกาหลี
ไม่ใช่ภาษาเกาหลีอย่างงั้นภาษาเกาหลีนี่เป็นภาษาเขา
อ๋อ โอเค ได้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 
พูดได้เปล่าสมมติว่าเจอกันครั้งแรกทักทายกัน
안녕하세요
안녕하세요
반갑습니다
반갑습니다
ยินดีที่รู้จัก
ยินดีที่ได
ได้รู้จัก
้รู้จัก
ได
ยินดีที่ไม่รู้จัก
้ โอเค
อะไรนะอีกรอบ
반갑습니다
반갑습니다มาดีดา เสียงไม่ถึงว่าขอโทษที
แล้วตอนนี้ก็ฝุ่นเยอะ
เป็นแฟนเกาหลีตัวยงนะครับ นี่ดูรูปได้เลยครับว่ามีเยอะขนาดนี้เนี่ย เยอะจริงๆครับ เยอะมากถึงขนาดว่าเอาออกมาเนี่ย ถ้าเกิดนับรวมๆกันมีกี่รูปได้หนูนา
มีอีกค่ะ
เป็นพันรูปได้เลยนะเนี่ย
ด้วย
แล้วเห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน
มีมาก
แปะเต็มมากกว่านี้นะ แล้วอย่างเงี้ยเยอะขนาดนี้ของสะสมมากมายขนาดนี้สะสมมานานหรือยังครับหนูนา
ก็6 ปีแล้วค่ะตั้งแต่เชอบแต่ว่าไม่ค่อยได้ซื้อเยอะมากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าต้องคอยแอบแม่
นี่ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย
ไม่เพราะต้องคอยแอบแม่ซื้อไง
ทำไมแม่ว่าเหรอ
แม่จะชอบบ่นค่ะเวลาซื้อเยอะนี่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้มากนะคะ
อ่า
แต่คุณแม่เอาไปเก็บหมดแล้ว
คุณแม่อาย
แม่อายเวลาใช่ค่ะเห็นจากตัวนู้นว่าจะมีโปสเตอร์อยู่นี่ก็เยอะแยะมากมายแต่ว่ามันมีโปสเตอร์เยอะกว่านี้แปะไว้เต็มห้อง
กลัวบ้านเมืองรก โอ้โหคุณแม่ ชอบแต่ดงบังชิกิอ่ะ
ชอบวงอื่นด้วยค่ะแต่ว่าชอบบังชิงกิที่สุด
อย่างวงเรนอะไรอย่างงี้ชอบไหมเรน
เรนชอบบ้างไม่ใช่วง
เรนไม่ใช่วง
หนูชอบ CN Blue
นี่ดีกว่า
CN Blue วงใหม่ที่เพิ่งมาใช่ค่ะแล้วมีก็ชอบ2PM ด้วยพี่นิชคุณของเราเอง
นิชคุณนิชคุณนิชคุณ
คนไทยของเรานะคะ คนไทย ถ้าตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติในโลกนี้
นี่
하루에 12번씩 전화 걸어 확인하고 어쩌다 통화 종료
넌 나를 원해 원해 넌 내게 빠져 우우 와우 짜증 김 짜증 고 모든 것은 하는 야는 hot issue love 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 everybody clap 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 that's me
อ้าวไม่เต้นอ่ะทำไม
ไม่ได้ ไม่ได้อะ
ไปเอาหมวกไปตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ดูเกย์มากเลย
มาถึงช่วงโหวต top 3ของเราแล้วนะครับหนูนาจะโหวตอะไรให้กับ3อันดับของเธอในโซนโคเรียครับ
อืม
เป็นอะไรบ้างครับ
ชอบสุดค่ะ
หนึ่งชอบสุด
นี่ค่ะ
อันนี้
ความจริงแล้วมันเป็นค้อน
ค้อน
ถ้าเป่าลมเข้าไปมันจะเป็นค้อนลมค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาค่ะจากเว็บ KJJ ของประเทศจีนเลยใช่ค่ะ ซื้อมาเอามาเชียร์คิมแจจุงค่ะ จะเห็นว่ามีสองตัวมีแจจุงแจกับจุงค่ะ แจจี้กับจุงจี้มั้ง ใช่ค่ะ Fighting เห็นไหมใจจงมาเป็นภาษาจีนค่ะ
จีจะอะไรช่วยเป่าหน่อยช่วยเป่าหน่อยเหนื่อย พูดอยู่นั่นแหละแหมเป่าอยู่คนเดียว โอ้
<laughs> มันมาจากเว็บ KJJ ซึ่งเป็นของประเทศจีน นี่จะเห็นว่าจะเป็น Fighting ค่ะ พวกแฟนคลับก็จะมีอันนี้เยอะมากสีจะมีแบบว่ามีป้ายไฟมีนู่นนั่นนี่ไปด้วยอะไรอย่างนี้ เวลาเราไปเชียร์ เวลาเขาเห็นเขาจะยิ้มดีใจมีแบบว่าแฟนคลับจากซื้อของจากจีนมาด้วย แฟนคลับเขาจริงๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ไหวไหมคะ เป็นลมหรือยัง อย่างนี้อย่างนี้ในคอนเสิร์ตหนูจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีพัดอันหนึงแล้ว
ถือไปใช่ไหม
จะอันนี้ด้วย
ออกแนวเหมือนขายบะหมี่เกี๊ยวนะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะสุดอย่างนี้เลยฮารุมันนีก็ได้เวียนเกอันเกซิมเดกอ้า อันดับสองคือเยอะสุดค่ะ เยอะสุดก็จะเป็นรูปนะคะ เห็นได้ว่าเยอะมาก ส่วนอันที่ภูมิใจสุด อันดับสามก็คือจะเป็นอันนี้ค่ะป้าย จาจุงอ่ะโกโกจะเซโอทำเองเลยเพราะว่าทำเอง
ทำไมถึงภูมิใจอ่ะ ทำเองเหรอเนี่ย
ทำเองค่ะ
너에게 나 닥쳐주길 원했다. 너의 그 이건 안 돼 cash.
หนูนาครับ
ค่ะ
วันนี้เราพอที่จะไปทานข้าวกันได้ไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะหนูนา
โอเคค่ะ
โอเคนะ
พี่ก้องทำไมนิ้วก้อยกระดกอะคะ
พี่ก็หิวข้าว
จริงเหรอคะ
พี่หิวข้าวแล
โอเคงั้น้เราไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ
ว ไม่ไหวแล้วโอ้ย
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร
เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าหนูนาเนี่ยจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนได้หรือเปล่า ดูฝีมือการทำอาหารกัน วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างครับหนูนา
มีไข่ตุ๋นกับข้าวผัดกิมจิค่ะ
ไข่ตุ๋นกับข้าวผัดกิมจิ เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาครับ ตอนนี้เนี่ยผมหิวมากแล้ว นี่ก็เที่ยงแล้วจะบ่ายแล้ว
โอเคค่ะ
ลงมือทำเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
โลกที่กว้างใหญ่ ลึกไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้มารักก็พอใจ
และนี่นะครับคือการแต่งหน้านะครับ ขอชื่ออีกหนึ่งทีครับ
สตาร์หนูนาค่ะ
ชื่อว่าอาหารนี้
ข้าวผัดกิมจิสตาร์หนูนา
ข้าวผัดกิมจิสไตล์หนูนานะครับ แสดงว่าหนูนาเป็นคนที่รักธรรมชาติ ชอบเดินตลาดนัด ซื้อผักมาซื้อมาหนึ่งกำมือ5 บาท แล้วก็โปะไปเลย ต่อมานะครับ ข้าวไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นเฉยๆไม่ใช่ข้าวไข่ตุ๋น
ใช่
ไข่ตุ๋นนี่ก็น่าจะได้เวลาแล้ว โอเค
อื
เอางี้ระหว่างรอเนี่ยนะครับ
ม
เดี๋ยวผมขอเช็ดจัดการเช็ดครัวของหนูนาให้เรียบร้อยก่อนละกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า เรามานั่งพูดคุยแบบเต็มๆเรื่องผลงานของหนูนา อัลบั้มเพลงที่เพิ่งร้องไป แล้วก็พวงมันโฮที่ได้100 ล้านกันบ้างดีกว่า ช่วงหน้าสักครู่เดียวกับ Where To